ห้องโถงของผู้พยากรณ์ครับ The Oracle Chamber
Place your offering for Eileithyia.
เฮ้ยเจอไอ้นี่อีก แล้ว
We will decide
ยื่นข้อเสนอสำหรับเอเชียมา
our will.
แล้วเราตัดสินใจเองว่าเจ้าคู่ควรหรือไม่
I offer nothing.
ฉันไม่มีอะไรจะเสนอ
You presume to seek audience with the Oracle, and yet you bring no offerings?
เออ นายจะเข้าพบ ผู้พยากรณ์ไม่มี อะไรเสนองั้นเหรอ กล้าหาญมาก
Bold.
โง่ แต่ก็ใจถึง
Stupid,
โอ้โห แล้วดูครับดูนางสนมครับ
bold.
จิบ
Although
เพลินเลย
you must have good reason to seek the Oracle, carrying
จง อย่างไรก็ตามนายต้องมีเหตุผลที่ดีในการเข้าพบผู้ พยากรณ์นะครับ
Return when you have brought appropriate sacrifice.
จงกลับมาใหม่เมื่อนายได้เครื่อง สังเวยที่เหมาะสม
I have come to see the Oracle.
ฉันจะไปหาผู้พยากรณ์ และนั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งใจ โอ้โห เกียนแตกเลยครับ เคโทส
I would have liked to hear your story.
ฉันเคยชอบฟังเรื่องราวนักรบของ นาย
It's a shame
มันความประยศ
failed to see reason.
ที่ ไม่มีเหตุผล reason remove him ลบมัน
Remove him.
นี่เป็น liquid เหรอสองคนเนี้ยอุ้ยไอ้ liquid paper เหรอ โอ้โห แค่สายตาครับ โกยเลยครับ
We have to find
สงสัยเราต้องหาธาตุใหม่ซะแล้วนะครับ เอ้า นี่มีเนื้องอก มีแฝดแฝดอินจันด้วยมาครับโอ้โหโอ้โห มีพลัง มีพลังพุทธิศักดิ์คลินิกครับ เอ้ย หายตัวมาแล้ว อ้าว ไอตัวเล็กบอก <laughs> เราจะไม่ยอมให้นายโอหังได้หรอก ไม่มีทาง นาย นายไม่มีทางได้เห็นเธอ เสียงมันน่ากลัว อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้ผมวิ่งครับ ได้ เฮ้ย กระโดด อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจใจเย็นใจใจเย็นใจเย็น
We will see to it you do not live.
นาย นายต้องการเห็นเธองั้นเหรอ ไม่มี นายต้องการเห็นเธอตายงั้นเหรอ อะไรสักอย่างอ่ะ เอ้ยเอ้ย ไม่ทันแล้ว แปลไม่ทัน โอ้ เขาจะทำเจ้าโง่ ไปไหน เอ้า หายตัวได้อีก
I know he games.
อืม
Leave me be.
ฉันรู้ว่าเขาจะ ทำอ้าแต่ฉันจะแสดงให้เห็น
We'll take
ฉันฉันจะแสดงให้เห็น ว่าฉันจะดูแลเขาเอง
Arrogant fool.
ไอ้เจ้าโง่ด่าเราอีกครับ อ้าวตายเลย ดูดิ มัวแต่แปล โธ่ ขอขออภัยท่านผู้ชมนะครับ แป๊บ จะหนีไปไหน โอ้โห มันวาร์ปได้ครับ อือหือทางทางการคมนาคมไม่สะดวกอีกแล้ว อุปสรรคล้นเหลือ อื้อ เฮ้ย ทาง
Your desire to see the Oracle will
ลำบากจริงๆ เลย นายจะฆ่า
kill.
โอราเคิลอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ไปฆ่าโอราเคิลแล้วผมจะไปถามหาอดีตอันขมขื่นของผมซึ่งผมจำอะไรไม่ได้ เขาจะทำเจ้าโง่ ใครจะทำวะ ไม่ได้ไปฆ่าโอรา เคิลเว้ย
I know he games.
อุ้ย
Leave me be.
ฉันรู้เขาจะทำแต่ฉันจะดูแลเขาเองจะไปไหนหรอ
I will take care of him.
เร็ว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 เคโทส
Arrogant fool.
อืมด่าอีกว่าอีกโง่อีก ไม่ได้โง่ อืมอืม ฮึบอืม ไม่ไหนจะไปไหนสไลด์สไลด์ก่อน อืม
Will not be defeated!
อุ้ย เราจะไม่มีวันแพ้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ อย่าเพิ่งตกขอร้อง อุ้ยถึงนาที
Great warrior!
นายเป็นนักรบที่ใหญ่แต่นี่มันไม่ใช่สถานที่แห่งนี้นั่นวิหารของเราเฮ้ยนั่นมัน อ้าวเทพยากรไม่นอนเออ นายจะมีวันเทพยากรเลยเทพยากรนอนอื่นตรงนั้นน่ะ นี่แกไปทำอะไรเทพยากรนะบอกจะมา โอ้ ฉันขอยืนยันแต่นั่นไม่ใช่เขา
His persistence only means
ความพยายามของเขามันหมายถึงความตาย อืมมาล้อเลียนอีก อีกวุฒิศักดิ์คลินิก ไอพรีเซนเตอร์วุฒิศักดิ์อึ๊บอืม เคลี้ยง <laughs> เอาหินเคลี้ยงใส่เลย ทำไมถึงได้รับรับได้รับอนุญาตให้อยู่วิหารของฉัน จะไปรู้ไหมเล่าไม่ได้อยากมาอยู่อุ้ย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 สะพานแตกขาดแว่งแร่งแล้วแร่งแร่งแล้ว สะพานขาดแร่งแล้ว อึ๊บเฮ้ยทำไมเสามันตีได้เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหรือว่าอ๋อความลับความลับอยู่ที่หินก้อนนี้ใช่ไหม ปิ้วตีเสาก็เก็บหินเครื่องมันเองนั่นนะครับ เอาไปอีกก้อนหนึ่งปิ้ว โอ้สุดยอดอะความสนุกจริงๆครับเอามาไอเสามาไอเสา อุ้ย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  ไม่ได้นะเอ้ยเอาหินไปกินปิ้ว ฮุบหลบครับหลบ <laughs> ตีเสา เอาหินไปกิน ปิ้ว อืมอันนี้มันมันโรคแพ้หินนะครับเอ๊ะ ต้องหลบก่อนนะครับ เอาหินไปกิน ฟูกนี่แหละ ครบทุกต้นยัง <laughs> นี่นี่นี่เป็นการปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับอืมเป็นการปิดทองฝังลูกนิมิตครับ อ้าวครบแล้วโอ้ย ทำอะไรเนี่ย ขอร้องขอร้องบอกทีบอกฉันทีว่า ตายเลย มาครับต้องต้องใจเย็นๆครับ คนไทยต้องใจเย็นๆครับ อึ๊บ ตรงไหนจะพังอีกเนี่ยตรงนั้นจะพัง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 ตรงนี้จะพังตรงนี้ดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยโดนโดนจับโดนมาจับโดนมาทัดมันก็ทะลึ่งเบบี้ทะลึ่งเบบี้ทะลึ่งเบบี้ อะไรเนี่ยผมผมอยู่ในภาพสุญญากาศแล้วครับ อืมมันสภาพสุญญากาศอะ ฮุบ ฮุบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ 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 เอาอีกแล้วทำอะไรเนี่ย อึ๊บ <laughs> นายทำอะไรของนายเราเราดูไม่ทัน ในในวาร์ปอ่ะในวาร์ปโอเคในวาร์ป อุ๊ยอืมอืม ในวาร์ปอ่ะในวาร์ปในวาร์ปทำไมครับ อืมเจอพลังแห่งฮาเดสหน่อย พลังฮาเดสครับพลังฮาเดส เอานี่ไปกิน พลังฮาเดส ฮาเดสยี่สิบหกฮิตยี่สิบเจ็ดฮิต เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเสา
I will not allow you to continue.
เออ ไม่ต้องพูดลงมานี่เลย
You will never prevail.
อืม อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ มัน
We will see you dead.
ฉันจะเห็นนายฉันจะมองเห็นนายตายอุ้ยมันทำลายเสาได้ครับ เฮ้ยหรือว่าต้องตีเสาอึ๊บ ต้องกิ้งกิ้งหลบเอ้าโอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บ้าไปแล้ว อ๋ออยู่อยู่นานไม่ได้ครับ อยู่นานไม่ได้เฉยนะครับ อึ๊บอยู่นานไม่ได้ครับ อ่ะเริ่มไม่มีที่เหยียบกันแล้วเด็กนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟันครับ อึ๊บ ฮึบเอาพลังฮาเดสมา อึ๊บพลังฮาเดสอยู่ไหนเนี่ย ไม่เอาไฟดิเอาเอาฮาเดสลืมลืมเรียกฮาเดสก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยล่างแน่เลย ฮึบ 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 เฮ้ยแขนครับมันแขนประจุไฟก่อน เฮ้ยอืม ได้ใช้ได้อีกที มานี่ ประจุไฟครับประจุไฟเออถอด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  โอ้นี่พลังสุดยอดแห่งพลังจริงครับ ประจุประจุไฟไว้อืม ฟันเนี่ยฟันตกแวบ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 มากเกินไปละ เฮ้ย เออช็อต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  เฮ้ยอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ หินหินป่า หินป่ามีหินครับเห็นหินร่วงไม่ได้ครับ เห็นเห็นหินร่วงแป๊บหนึ่งดิเอ้ย หินป่า มีอยู่ครับมีมีอยู่ฝั่งนู้นครับหินครับ อึ๊บ หินป่า อืม ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยเอ้ย help me help me please help me please ตายเลยงงสิครับทำทำอะไรเนี่ย ขออีกที ขอรี replay ได้ไหม อะไรเนี่ย ให้ทำอะไรเนี่ย เอ้ยได้ไปไหนเนี่ย เอ้ยโดด โดดสิครับ โดดอ่าฮะ ตรงนี้ปลอดภัยเด้ ฮู้ฮู้ทำอะไร อ้าว อืม หยุดเล่นได้แล้วเจ้าโง่ ฆ่ามัน เครื่องพ่วงเหรอ caster ว่าอะไรวะ งง เฮ้ย อย่า อย่า อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน อย่าทำข่อย อย่าทำข่อยงัดสู้ สวน สวน ถีบเลย ฮึบ อ้าว เกี่ยวไม่ถึง เอ้ย เกี่ยวไม่ถึง ทำไมเกี่ยวไม่ถึงอะ เงยหน้ามา อ้าว โอ้โห ต้องให้กด มันให้กด หน่อยกระทุ้ง กระทุ้ง เด็กกระทุ้งก้น กระทุ้ง กระทุ้ง อึ๊บ งัดข้อ จะแข่งงัดข้อ แชมป์ แชมป์กีฬาสี นี่แน่ อืม หลับเลย โอ้ย โอ้โห สยองขวัญ เอ้ย ไอ้ยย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 ย อย่าทำหนู อย่าทำหนู หนู หนู น้อง เอ้ย ช็อต ช็อต เอ๋ช็อตไปก่อนนะครับ เฮ้ย มัน มันไม่โดนครับ ไม่โดน เสียของ เสียของ หุ้ย ฮึบ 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 อือโง่แทก ฮึบ อือหือ ไปไหน ไปไหน อือหือมันแวบ มัน มันแวบ มันวาร์ปได้ครับ มันวาร์ป มันวาร์ปได้ครับ มันวาร์ปได้ครับ วาร์ป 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 น่ากลัวใช่ไหมเลยครับ มัน มันแอนอะไรของมันเนี่ย อุ้ย มึนครับมึน ฮึบ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อึ๊บ เฮ้อ เริ่มเริ่มจับไตได้เอา หุ้ยมันทำอะไร เอาแยะ เอาแยะ อย่า ผมโคตรเกลียดเลยตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อึด อึด ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบได้วุฒิหาเดแล้วโอ้โห ทำอะไรทำอะไรไปไหนครับอือหืออือหืออือหือ ใครทัก เอ้ยหลบก่อน ดูจากขาแล้วครับ โอ้โหกระบองตีโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลึบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อื้อหือกระบองมันหนักจริงครับกระบองมันหนักครับกระบองหนักกระบองหนักกระบองหนัก กระบองหนัก ลบ ไก่ยอมยอมแล้วเนี่ยเอ๊ะ ฮึบ ยิงไฟอีก ฮึบอือหือ คนแสงคนแสงยิงใหญ่ยิงไฟเอ้ยอย่าไหม เฮ้ยเฮ้ยมีหิน หินช่วยชีวิต เข้าใจละ จะวาร์ปแล้วใช่ไหมเอาหินมากิน หินหินอยู่ไหนหินอยู่ไหน หินอยู่ไหนหินหมดครับพี่น้องครับหินหมดครับ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ โดนโดนไปเต็ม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 ดอกโดนไปเต็มเต็มดอกอุ้ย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  อืม ตายเบย นะครับ ขออีกที เดี๋ยวตอนมันทุบค้อนเดี๋ยวผมไม่นี่ดีกว่าผมลองกดกันดู คิดว่างั้น ฮึบ ยิงครับยิงใส่ยิงใส่เราก็มีด้วยพลังอ่ะ เฮ้ย ฮึบ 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 เอ้ยเอาพลังอืม ว่าจะกดกันเลยไม่ทันเลยดูดิ ว้าไปแยะ อึ๊บ โอ้โหโอ้โห ตีไม่ทันจะโดนเลยนะครับ ตีไม่ทันจะโดนเลย แข็งแกร่งเกินไปแล้วไอ้น้อง อึ๊บ อุ้ยอุ้ย อึ๊บ อืมได้ตีได้สองที อุ้ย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  เจ็บปะเนี่ย อุ้ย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  อืม ฮึบ อุ้ยอุ้ยค้อน เข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เฮ้ยทำอะไรเนี่ยอย่าอย่าพังอย่างนั้นมันไม่ดี โจโจโช กิงหลบกันละ เฮ้ย อ้าว เสามาครับเสามาก็ฮาสิครับ เอาไป ชอบชอบกินเสา เสาแตกเสาแตกแล้ว เสาแตก เสาแตกนะครับไม่ใช่เสาแตก อึดโถเควียงอืมสไตร์สไตร์ ไม่อันหนึ่งเร็ว อืมนี่ครับ โอ้ยได้เลือดได้เลือด ไม่สนแล้วครับเอาเสาอะไรครับเอ้ย มานี่ เวียงโอ้อะไรมันจะสนุกขนาดนี้เนี่ยเสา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 เควียงโอ้ย ช่วงที่ผมจับเสานี่ผมมีความมั่นใจครับโช รับรองลูกนี้สไลด์แน่นอนเป็นไงเต็มเต็มดอก อุ้ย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  ก็ไม่ได้นะครับ อึด อึด ฮึบอือหืออือหือแป๊บเดียวครึ่งหลอด ฮึบ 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 ฮึบมันจะเร็วจะเร็วเร็วเร็วมากเกินไปแล้วเร็วมากเกินไปแล้วครับ เร็วอ่ะเร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็วอ่ะ เฮ้ยหลบ อึ๊บ อุ้ยมันตาลายจริงครับท่านผู้ชมครับ อะไรเนี่ยนายแข็งแรงแต่ นายมีทางหยุดเราได้ รู้ได้ไง เอ้านายทำให้ออราเคิลต้องพบจุดจบแบบนี้ เอาเอาออราเคิลเออออราเคิล นายไม่มารู้ความจริงออราเคิลตายแล้วครับผมไม่มีมารู้ความจริงเลยโอ้ my god เฮ้ยทำอะไรทำอะไรของนายทำอะไรของนายทำอะไรของนายนายนายเล่นอะไรของนายนายเล่นอะไรของนายนายเล่นอะไรของนายนาย เอาอยู่นิ่งอ่ะ จับ อะไรเนี่ย เอา เฮ้ยลูกเฟล ขอสู้ตายเลยงานนี้งานนี้สู้แค่ตายนะครับงานนี้สู้แค่ตาย ขออีกทีงานนี้จะไม่เฟลเหมือนเดิมแน่นอนจะทำอะไรจะทำอะไรกับจะทำอะไรกับวิหารนี้มานี่ เจือดคอซะเลยเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วไม่แปลแล้วไม่ไหน โช หลบ จะไปไหนเอาหูวับวับหลังเออ สวย สวยเลยมานี่ โคกโอ้ยทะลุพื้นไปเลย ฉีกดึงดึงออกมาดึงเนื้องอก อ่า ดึงเล่นไงต่อครับอย่าจอดำดิ ไม่ได้ดูถ่ายยูโรนะอย่าจอดำ อือฉันคือผู้บริสุทธิ์ได้ครับ อย่างนี้เราต้องโอ้โหบังคับได้นะเนี่ยอย่างนี้เราต้องให้รางวัลผู้บริสุทธิ์ครับ ไหน นายบริสุทธิ์เหรอ เดี๋ยวเคโทษอย่าใจเย็น นี่ครับชมหน้าผู้บริสุทธิ์ครับ ดูร้องครับ นับพร้อมกันนะครับตัดริบบิ้นเปิดพิธีนะครับสามสองหนึ่งชนะประธานตัดริบบิ้น เอี่ย สุดยอดความสะใจครับ เอ้ยผ่านนาที ยากชะมัดเลยครับในเป็น part ที่ผมเล่นได้อย่างยาวนานมากเลยครับนี่อะไรครับ อุ้ย อะไรติดคอเหมือนตอนแมงมุมเลยนะครับเนี่ย สร้อยคอเครื่องประดับของยูโรโบรัสนะครับ ขโมยจากผู้พยากรณ์เอลิเทียโดยสาวกอ่าชิ้นยมณีชิ้นนี้แสดงถึงชีวิตและการตายของวัตถุ อืม เก็บมาอีกหนึ่งคอลเลกชันครับหลังจากที่เราเคยเก็บของแมงมุมมาอ้าวทำไมยัดเข้าก้นไงนะครับ <laughs> เฮ้ยยัดไปเป็นลิตรสีดวงเลย โอ้โหหนทางใหม่เปิดแล้วครับท่าทางอีกยาวไกลเลยครับอ้าว เทพยากร ล่วงมารอตรงนี้เลยครับโอ้โหดูช้ำเขียวเลยครับ แล้วจะรู้ความจริงไหมเนี่ยนะ ว่าผมค่ะโอ้โห กด แอล สอง ค้างไว้ครับ เฮ้ย กด แอล สอง ค้างไว้ ทำอะไรสักอย่างไม่รู้ โอเคยังไงก็ขอจบ God of War part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอันแสนยาวนานและสนุกสุดมัน <laughs> โอ้ยแล้วเดี๋ยวพบกัน part หน้าเลยจ้า